อยากเห็นหน้าแม่ไหม ทางรายการทำภาพคุณแม่มาให้นะ
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่า
ไม่รอหนู
คิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่ม
แม่ทำไมไม่รอหนูบ้าง
ี
หนูไม่ดีเองแม่หนูไม่ดีเอง
ไม่เป็นไร นี่แหละคุณแม่ถนอม วันนี้มีโอกาสได้เจอคุณแม่แล้ว ถ้าสมมุติคุณแม่ยังรับรู้อยู่ อยากจะบอกอะไรไปหาคุณแม่ไหม
บอกว่าลูกคนนี้ยังรักแม่ ถึงจะไม่ได้อยู่ดูแลแม่แต่ก็ไม่เคยลืมแม่ แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้มาเจอรูปภาพไม่ใช่ตัวจริงๆ
เพราะว่าตอนนี้เราก็50แล้วใช่ไหม คุณแม่ก็70กว่าแล้วจริงๆ วันนี้คุณแม่ไปสบายแล้ว วันนี้คุณแม่ส่งกำลังใจให้คุณพี่อยู่บนฟ้า แม่เขาไม่ได้ไปไหนหรอก เขาอยู่ในใจพี่เสมอนั่นแหละ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้